แต่สามเดือนนี่ก็คือขนาดนี้ สามเดือนแล้วก็คือขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาข้าวมา
เวลาเขากรีดนี่นะเขาจะเขาจะต้องแม่นหน่อยนึงที่กรีดผิดมาอ้าวแล้วมันอัณฑะมันอยู่
เลยเข้ามาเลี้ยง อืมเลี้ยง
คือพลาดนี่ก็คือไก่ก็ตายเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ไอ้ที่คอมันไม่
อ๋อคอลอนคอลอน
ค่ะ ปีกมัน
อ๋อนั่นมาคือมันเริ่มเริ่มปีกมันออกแล้วไงออกปีกแล้วไง
โตแล้ว
มาได้ไง แรกๆคุณ
ดูสังเกตตัวเล็กๆเนี่ย
ทีนี้คุณปู่เนี่ยสมัยก่อนเขาเขามาทางเรือ อืมเขาก็แอบเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขาจะใช้ใช้เส้นได้หรือเปล่า
เป็นได้แต่กรีด
เส้นของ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 นะนะเวลากาบของใบมันอะ
กรีดพังผืด
อืม
มันจะมีเส้นใยอยู่
อืม
เอาใยนั้นแหละ
ดึงตายเออมีไหมเปอร์เซ็นต์
มีบ้างมีบ้าง
มันมันอาจจะผิดพลาดเพราะว่าอะไรคิดว่า
คือบางทีไปโดนเส้นเลือดใหญ่เลือดมัน
อ๋อ แรกคือทางนี้แหละ
คือน่าจะสมัยก่อนเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ที่จีนอะนะ
เอาอย่างที่เมืองจีนน่ะที่เมืองจีนตะโกนเรียกทีเดียวมันมากันแบบโอ้โหทั้งเขาเลย
ตัวนี้ยังไม่ตอน
เพราะว่ามันไม่เจออาจารย์อาจารย์เขา
โอเคค่ะ
เขาไม่ให้ถ่ายเขาบอกว่าเขา ถ่ายเฉพาะตรงนี้ได้
เดี๋ยว ทีหลังส่งให้น้องซอนหน่อยนะคะ
ได้แวววับ
ยังไม่ตอน
นั่นแหละ สุดยอดของไก่
เขาบอกนี่แหละมาผลิตภัณฑ์ดีไม่ต้องโฆษณา
นั่นแหละ
ไก่ไทยที่มีคุณภาพ
ตอนแล้ว
นี่ก็คืออยู่กรุงเทพนะ คือเขาสั่งประจำอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าราคาเขาก็ไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะ
ตัวที่ตอนแล้ว
เนี่ยสังเกตนะ ขนมันจะแวก เอาสักตัวหนึ่งมาเลี้ยงกินในครอบครัว ทำนองนั้นล่ะ
มะนาวหมด